ไปดูที่เอลซัลวาดอร์ครับ ล่าสุดนะฮะเรารู้เราทราบกันดีนะเอลซัลวาดอร์มีการประกาศใช้บิตคอยน์กันแบบเป็น legal tender เลยเนาะแล้วก็เพื่อให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกันทุกกระทรวงเนี่ยถึงขั้นเนี่ยครับรัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะของเอลซัลวาดอร์ออกมาพูดเลยนะครับว่าตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับการ introduce Bitcoin education โอ้ Bitcoin education นะฮะในโรงเรียนเลยครับ in school นะปีหน้าเลยเริ่มต้นแล้วนะปีหน้าจะเริ่มใส่หลักสูตร Bitcoin Education ใส่ลงไปในโรงเรียนนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ Oh my god นะครับ นี่เป็น adoption ครั้งใหญ่นะ <laughs> เออสำหรับถ้ามองมุมการศึกษาเนี่ย ต่อไปนี้เราจะมีเรียนวิชา Bitcoin Education ด้วยนะฮะ แล้วก็สอนเรื่อง Bitcoin นั่นเองนะ ก็ต้องเก็บออมแบบ Bitcoin กันไปเรื่อยสอนนักเรียนตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนนี่แหละนะฮะ น่าสนใจนะเขาไปกันระดับนั้นแล้วนะ <laughs> ไปดูรายงานของ Cointelegraph นิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราทราบกันดีนะว่าอินเดียกำลังจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม G ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เหมือนจะได้รับการ confirm มาแล้วนะครับ จากคุณคุณเนี่ยซิทราชิทามันนะฮะอ่านยากจริงๆเลยนะฮะคุณซิทรามันเนี่ยก็เป็น Ministry of Finance นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับของอินเดียมีการพูดชัดเจนเลยครับว่าการประชุม G ยี่สิบ G ยี่สิบ ครั้งนี้หนึ่งใน issue หนึ่งใน framework ที่จะหยิบยกเข้าไปใส่ใน agenda เข้าไปพูดในที่ประชุมคืออะไรรู้ไหมฮะ Crypto Framework นี่ยืนยันจากรัฐมนตรีคลังของอินเดียเรียบร้อยแล้วนะว่าไม่รู้แหละนะถ้าทุกๆชาติมา G ยี่สิบ มาครั้งนี้ มีการคุยประเด็นนี้แน่นอน Crypto Framework นะครับ แล้วก็คาดว่าหลังจากการประชุมครั้งนี้น่าจะได้ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่อง Crypto Framework มากขึ้นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่รัฐมนตรีคลังของอินเดียพูดเอาไว้นะ น่าสนใจนะครับว่ายืนยันขนาดนี้นะ แล้วคริปโตจะเป็นยังไง แสดงว่าอะไรฮะ ง่ายๆเลยนะ ตอนนี้ทุกชาติเห็นว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะ ต้องต้องทำอะไรบางอย่าง แล้วก็จะต้องเอ่ออยู่นิ่งไม่ได้อะต้องต้องหยิบมาคุยนะ ที่ผ่านมานิ่งๆ เนียนๆ ไม่พูดอะไรนะ ตอนนี้ต้องต้องเอามาพูดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็การประชุมการประชุม G ยี่สิบ ซึ่งใหญ่นะ ตั้งกี่ชาติละ เอามารวมกันแล้วพูดกันทีเดียวเนี่ย น่าสนใจนะว่าจะมี Impact มากน้อยแค่ไหนอ่ะไปดูกันนิดนึงนะครับที่ ดี วาย ดี เอ็กซ์ นะเจาะลงไปเรื่อยๆนะ ดี วาย ดี เอ็กซ์ นี่ก็เป็นแพลตฟอร์ม Decentralized Exchange นะครับเจ้าหนึ่งแล้วผมก็เคยติง ดี วาย ดี เอ็กซ์ ไว้อยู่เรื่องหนึ่งนะว่าไอตัว Order Book เนี่ยนะตัว Order Book เนี่ยทุกๆอย่าง Decentralized มาแล้วยกเว้นตัว Order Book เนี่ยยังค่อนข้างจะ Centralized อยู่นะครับล่าสุดครับมีการเปิดตัวครับ Decentralized Order Books Exchange นะครับบน Cosmos นะ on Cosmos เค บี ดับเบิลยู แต่ทำไมเกิดบน Cosmos แต่ทำไมเปิดบน Cosmos วะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเขาใช้ Cosmos ตั้งแต่แรกแหละ แต่ก็ ดูกันต่อไปนะครับก็นี่คือจุดอ่อนจุดสุดท้ายของ ดี เอ็กซ์ ดี วาย ดี เอ็กซ์ นะ เพราะว่าถ้าคุณบอกคุณเป็น Decentralized จริงๆ แล้วตอนจบไอ้ตรง Order Book มันเป็น Centralized เนี่ย มัน มันย้อนแย้งกัน มันย้อนแย้งภาพนิดหนึ่งนะฮะ ก็เร่งพัฒนาครับ ก่อนที่ bull run จะมานะ ดี เอ็กซ์ ดี วาย ดี เอ็กซ์ ก็ เป็นตัวที่ดูโอเคระดับหนึ่งนะครับสำหรับ Decentralized Exchange ก็นึกถึงได้ไม่กี่เจ้านะ ก็ต้องนึกถึงคนนี้แหละนะฮะ ดี วาย ดี เอ็กซ์ สุดท้ายครับ พาไปดูครับ คนนี้ฮะเพิ่งมาล่าสุดเลยครับ ข่าวเมื่อเช้าเมื่อที่ผ่านมา ARK Investment ครับ <laughs> ในช่วงที่เราหลับไปเมื่อคืน ตื่นมาฮะ คุณเคที่วูดฮะ ยื่นเรียบร้อยครับ อะไรรู้ไหมฮะ Spot Ethereum อี ที เอฟ ฮะ คือแกไม่รอนะ แกไม่รอ Bitcoin ไอ้ Spot Bitcoin อี ที เอฟ Approve เปล่ากูไม่รู้นะ แต่กูยื่นแล้วนะฮะ ยื่น Spot Ethereum อี ที เอฟ ซัดไปก่อนเลยนะ ไปให้กลตสหรัฐพิจารณานะครับ ยื่นในนามของบริษัท ARK ทเวนตี้วัน First นะครับ เอ่อ แล้วก็ตั้งชื่อไอ้กองทุนนี้ว่าไอ้ ARK ทเวนตี้วัน First Ethereum อี ที เอฟ นะฮะ ก็ซื้อกันต่อไป เอ่อ ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ ให้ผมมองนะครับว่าคุณแคทที่วูดทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อกดดัน เซก นะ เพื่อกดดัน เซก อย่าลืมนะครับว่า ARK Investment เนี่ยเป็นคนแรกที่ที่ยื่น Spot Bitcoin อี ที เอฟ แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่ ที่ ARK ไม่ได้แล้วคนอื่นได้นะ เคลียร์ออกหมด เพราะว่า ARK เนี่ยมันไม่ได้ไปเกาะกลุ่มกับ BlackRock ส่วนใหญ่ถ้าไปเกาะกลุ่มกันละแวกนั้นเนี่ยพอถ้า BlackRock ได้มันน่าจะเป็นพืชนะครับ แต่ ARK เนี่ยมันแยกมาต่างหาก ARK เนี่ยกลัวโดน กลัวโดนโดดเดี่ยวนะ โดดเดี่ยวผู้น่ารัก <laughs> คือโดดเดี่ยวไปเลยนะฮะ คือ แคที่วูดแกก็คงกลัวนะ อันนี้คืออันนี้ผมคิดเองนะ แกก็คงกลัว การที่ยื่น Spot Ethereum อี ที เอฟ ใส่ไว้ด้วยเนี่ย ได้เปล่าไม่รู้นะ ไม่อยากจะคิดมาก ได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันคือการกดดัน เซกไงว่า เฮ้ย แกจะไม่ให้ฉันเลยมันไม่ได้เลยนะ เนี่ยฉันก็ยื่นมันทุกอย่างเลยนะ เต็มที่เลยนะ ก็นี้ก็ยื่น Spot Ethereum อี ที เอฟ อีกนะฮะ ซึ่ง Ethereum อี ที เอฟ นี่น่าจะถกกันนานนะว่าจะว่าจะได้หรือไม่ได้นะ แต่ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ย ก็หลายๆคนเชื่อว่ามันก็ควรจะต้องได้แล้วนะ มันไม่ควรจะต้องอยู่ แบบนี้ต่อไป อืม มันเป็นเรื่องของ matter of time แล้วกัน มันเรื่องของเวลาไหนล่ะที่จะได้นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เฝ้าติดตามต่อไปก็น่าจะช่วงประมาณ เดือนหนึ่งสำหรับผมเนี่ยในใจคือลากไปจนจบจบทางเลยนะครับ เดือนหนึ่งวันที่สิบนะ ท่องไว้นะ สิบ <laughs> สิบมก อ่า สิบมกรานะฮะ เจอกันแน่นอนนะว่า ARK ได้หรือไม่ได้นะฮะ แล้วถ้าตรงนั้นเนี่ย final แล้วนะ บอก ARK สมมุตินะ ไม่ได้นะ โอ้ตลาดจะโคตรผิดหวังเลย แล้วถ้าได้นะ โอ้ ก็ไม่จะคิดเหมือนกันนะ ทุกคนจะก้าวต่อไป BlackRock ก็จะได้อะไรแบบนี้ มันก็จะคนละโมเมนตัมเลยนะฮะ ก็ ดูตรงจุดนั้นให้ดีแล้วกันเลยไม่กี่เดือนกำลังเคาน์ดาวน์กันอยู่นะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะ sideway น่าเบื่อน่าเบื่ออาจจะ sideway กว้างๆหน่อยนะครับ ยาวๆไปถึงตรงนู้นเลยนะ เพราะว่า มัน sideway มาเป็นปีก็ทำมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะ sideway ไปอีกไม่กี่เดือนเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้นะฮะ